ฮัลโหลสวัสดีครับผมเพื่อนๆพบกันอีกแล้วนะครับกับน้องไหวมะเขือม่วงจากช่องไม่ไหวบอกไหว Channel นะเพื่อนโอเควันนี้เรายังอยู่ที่ challenge EP 60 60 61 62 63เอ้ยไม่ใช่61 62 63 64 65อ่ะเรายังอยู่ที่ challenge ของแต่ละเกมนั้นเพื่อนว่าการที่เราซื้อ feature ของเกมในแต่ละเกมที่ต่ำที่สุดนะเพื่อนใน bet 1 บาทลงทุนไป75หรือ50 บาทแล้วแต่เกมเนาะเราจะมาดูว่า5ตาเนี่ยค่าเฉลี่ยมันออกมาเท่าไหร่อะไรยังไงแต่ละเกมได้กำไรหรือขาดทุนอะไรยังไงนะครับเพื่อน เรายังอยู่ของค่าย PG เท่านั้นนะเพื่อน มาดูเกม Caishen Wins Caishen Wins ของค่าย PG นะเพื่อนในหน้าเว็บ sand24h.com เรามาดูว่า feature ตาแรกโอ้โห50 บาทนะ Caishen นะผม มา มัน50 บาทเนาะ มาอีกตัวไหมไม่มาเอามา เราจะไม่ยุ่งกับอีตัว random นะอันนี้เราไม่ยุ่งนะเราสตาร์ทไปเลยนะเอาให้8นะเพราะว่าถ้าสมมุติว่าถ้าน้องไหวมะเขือม่วงกดแล้วมันไปเจอใส่เข็มอะแม่งมันจะ โมฆะเลยไงคือน้องไหวอยากแบบโอ้โห แม่งกูกำลังอธิบายมึงอย่าเข้ามาดิ โอ้โห มาตาแรกแม่งสะกดจิตกูเลยครับผม ได้ big win เลยครับผม ออกมา อันนี้ก็ยังคงแบบเกมนี้ก็ยังแบบอยู่ในใจอยู่นะ top 10 อยู่นะ top 10 อยู่นะบอกไว้ก่อน1 บาทลงทุนไป50แม่งได้5 95แล้ว แตกดีเกมนี้บอกเลยแตกดี โอ้โห ก็ยังคงไม่ผิดหวังอะ อะไรยังไงต่อครับผมอีก2ตามารอบที่1เปิดมาเปิดตัวแรงเลยนะเพื่อน โทเท่าไหร่เอ่ย อ้าวตาแรกอยู่ที่164 บาทนะผม ครับผม มาดูตาที่2เพื่อนไปต่อครับผม5ตา เข้าอีกตัวไหมไม่เข้า8ตา สตาร์ทเลยนะครับผมไม่ random นะเพื่อนถ้า random เด็กกลัวแม่ง โมคะแม่งกูเสียหายเลยครับผม เหลืออีก1ตานะครับ มา last spin แล้วมาโอ้โหยังได้อยู่แต่ก็อ๋อมาให้เกิน50เกินไหมไม่เกินโอ้โหเพื่อนตานี้ขาดทุนนะ กดผ่านเลยครับผมมา อ้าว 38.4 นะเพื่อน ขาดทุนนะเปิดตัวตาแรกแม่งแรงนะแต่ตา2แม่งไม่แรงนะซื้อต่อครับผมตาที่3มา มา สตาร์ทไปเลยครับผมผ่าน process นี้ไปนะผ่าน process นี้ไป9ออกตัวแรงอยู่ แต่ข้างหลังมาจะแรงไหมไม่ทราบ โอ้โหถ้าปลาเข้าตัวแรกแม่งสวยเลย โอ้โห เพื่อนน้อยกว่าตาเมื่อกี้อีกนะ 22.4 บาทแม่งโห เจริญพรญาติโยม ไปครับผม ต่อครับผม ตาที่4มากดสตาร์ทครับลืมกูลืม 12 บาทหลังๆแม่งมึงเปิดตัวแรงนะ Caishen Wins มึงเปิดตัวแรงแต่ว่าหลังๆมาแม่งมึงดับครับผม โอ้โห แล้วเหี่ยใจครับผม 18.4 มาตาสุดท้ายเพื่อนมาดู Feature สุดท้ายอ่ะจัดมา ปล่อยให้ไหลไปตามกาลเวลาอ่ะมา ตาแรกนั้นเพื่อนสรุปเลยนะครับตาแรกนี้ได้164 บาทนะสูงสุดนะตาที่2ได้ 38.4 นั้นเพื่อน ตาที่3ได้ 22.4 อ่ะแม่งต่ำชิบหายตาที่4ได้ 18 จุดเท่าไหร่จุด4อ่ะแล้วมาดูตาสุดท้ายนะเพื่อนอ่ะตาสุดท้ายเหมือนจะขึ้นอยู่ แต่ถึงไหมไม่น่าจะถึงอ่ะ ตาสุดท้ายมาตาสุดท้ายได้เท่าไหร่ อ่ะก็พอได้อยู่มั้งน่าจะได้อยู่มั้ง4 บาท ถึง50ป่ะ อ่ะไม่ถึงเพื่อนโอ้โห เย็ดเป็ด28 บาทครับผมเพื่อนๆตาสุดท้ายได้28 บาทโอ้โห ค่าเฉลี่ยอยู่ที่ โอ้ยค่าเฉลี่ยออกมาได้กำไรวันเพื่อน ค่าเฉลี่ยออกมาได้54.24 บาทเพื่อนนั่นแสดงว่าถ้าเราซื้อ free spin ในเกมนี้ก็ยังได้กำไรอยู่แต่ได้กำไรนิดเดียว นิดเดียวอ่ะเท่าอันนั้นของมดอ่ะ คิดดูแล้วกันว่าอันนั้นของมดมันเท่าไหร่เพื่อนแม่งถ้า50 บาทลงทุนไปตาละ50 บาทแม่งแต่ละรอบค่าเฉลี่ยออกมาที่54 บาท โอ้โหกูได้กำไร4 บาทมึงเล่นทำเหี้ยอะไรล่ะกูถามแค่นี้แหละอ่ะเดี๋ยวมาดูเกมต่อไปเพื่อนใน EP ต่อไปนะเพื่อนสำหรับเกมนี้ก็พอแค่นี้นะครับผมสวัสดีครับ